วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร พระราชทานพระวโรกาสให้พลเรือเอก อดุง พันธุ์เอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ และนางกีรตา พันธุ์เอี่ยม นายกสมาคมภริยาทหารเรือ นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือ พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้า ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567